หนึ่งในเกมยิงปืนสุด Exclusive ที่ถ้าหากคุณเก็บอะไรได้ของสิ่งนั้นจะตกเป็นของคุณทันที ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนระดับ หก ระดับสูงสุดมูลค่า หนึ่งแสนเก็บได้ครับ หมวกกันกระสุนระดับ หก ระดับสูงสุดมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก็บได้ครับ หรือแม้แต่ปืนไรเฟิลสุดเทพอย่าง เอส ซี สิบหก ที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ก็เก็บได้หมดครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ จุดฟาร์มกล่องปืนทั้งหมดของเกม Arenabreakout บน map พื้นฐาน map พื้นที่ไร่จะมีตำแหน่งของกล่องอยู่ตรงไหนบ้างมาดูกันครับ โดยผมจะให้น้องอลิสเป็นคนโชว์ฝีมือเองครับ
อืมเดียนเหรอ
ใช่ครับ แต่จากความเก่งของน้อง
เดี๋ยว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 
ผมจะให้น้องใส่แค่ปืนพกกับกระเป๋า
อืมหมวกกันกระสุนสักใบ
ไม่ให้ครับ
เสื้อเกราะกันกระสุน
ไม่ให้ครับ
ระเบิดสักลูก
ก็ไม่ให้ครับ
เอ้ยเข้าไปก็ตายสิโอ้เริ่มคลิปแล้วเหรออุ้ยตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย จุดซื้อขายผลผลิตสินะ
ใช่ครับ โดยสำหรับภารกิจนี้ต้องตามล่าหากล่องอาวุธให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบห้ากล่อง
อืมยี่สิบห้ากล่อง
ใช่ครับ
แล้วให้ปืนพกมากระบอกเดียว
โดยโซนรอบนอกมีทั้งหมด สิบสาม กล่อง เริ่มจากแถวถนนริมผาจะมี สอง กล่องครับ ระหว่างจุด high loot ของทั้งสองแห่งจะมี สอง กล่องครับ แถวทุ่งข้าวสาลีทางทิศเหนือจะมี สาม กล่องครับ บริเวณพื้นที่ขนส่งสินค้าจะมี สี่ กล่องครับ ในบ้านพักจะมี หนึ่ง กล่องครับ และทางใต้ของห้องเก็บของจะมีอีก หนึ่ง กล่องครับ สำหรับบริเวณพื้นที่ high loot บริเวณคอกม้าจะมี สอง กล่องครับ และบริเวณโมเตลมีอีกถึง สิบสอง กล่องครับถ้าใครกังวลว่ากลัวจะเก็บของไม่พอ เพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนกับสายข่าวดิกวินสันขยายกระเป๋าเป้ให้ใหญ่ขึ้นได้ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาพื้นที่เก็บของไม่พอ ก็สามารถซื้อกล่องเก็บของเพิ่มจากสายข่าวเอวิตาได้ หรือว่าจะซื้อ Elite Pass ที่ได้ช่องเก็บของเพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดสิบ ช่อง ได้เงิน สี่หมื่น โคเอิลทุกวัน และสิทธิพิเศษอีกมากมายเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
คุ้มมากขอบคุณที่เพื่อนทุกคนที่ไว้วางใจเดียนนะคะแต่เดียนอยากจะบอกว่ากูเพิ่งเล่นได้แค่สองวันวาย
สู้ๆนะครับ
ไม่ต้องมาสู้ๆเลยอีผี
อย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะครับ ท่านเพื่อนสังเกตจะเห็นได้ว่าเราวิ่งเร็วกว่าปกติเยอะเลยนะครับ
เฮ้ยจริงด้วย
ก็เนื่องจากบนตัวเรามีสัมภาระน้อย ส่งผลทำให้เราวิ่งได้ถนัดวิ่งได้เร็วขึ้น ข้างหน้ามีคนนะครับ
ไหนไหนไหน ปืนพกฉันสั่นไปหมดละ โอ้ยพามาลำบากลำบน อ่ะเจอละ headshot เอายังไม่ตาย อีกช็อตอ่าเรียบร้อย
ก็แน่สิครับ ผมใส่กระสุนเจาะสามให้เลยนะครับ
เป็นพระคุณ
ไม่เป็นไรครับ
ประชดไว้บอกเลยว่านะจังหวะนี้มีอะไรก็เอาหมดค่ะเสื้อเกราะกากาฉันก็จะเอาปืนของบอทฉันก็จะเอา
โอ้โห
โอ้อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
โห โหดร้ายจังเลยครับ
แกสิโหดร้ายให้ปืนพกกระบอกเดียวเนี่ย
โอ้
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ว่าแต่ลืมภารกิจอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้กล่องกล่องอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตามหากล่องอาวุธครับ
โอ้นั่นแหละนั่นแหละใครบ้าจะไปลืมว่าแต่มันอยู่ไหนนะ
โอ้ เปิดแผนที่ดูสิครับ
อาจิ๊บจิ๊บโอ้โหอยู่ข้างหน้านี่เองเห็นนะฉันมาถูกทางนางกระท่อมนี้แน่นอน
โหไม่น่าเชื่อจะหาเจอนะครับ
ขอรบกวนหน่อยนะคะจะมาขโมยของค่ะ
โห ถ้ามาขโมยของไม่ต้องขออนุญาตก็ได้ครับ
ไหนขอดูของหน่อยสิเกลือเค็มๆเลย
ปากบอกว่าเกลือแต่เก็บหมดเลยนะครับ
อ๋อเงียบๆเดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่าฉันขี้งก
ก็คิงเอาจริงๆนี่นะ
ว่าแต่ไปจุดไหนต่อนะอ่าใกล้ๆตรงนี้นี่เองลุย
โกดังข้างหน้าเลยครับ
จัดไปลูกพี่ภารกิจนี้มันช่างง่ายซะเหลือเกินโอ้ อยู่ไหนอยู่ไหน
ด้านหน้ามีหนึ่งคนครับ และด้านหลังก็มีหนึ่งคนครับ
ปืนเล็กแค่นี้จะไปสู้ใครไหว
ก็เปลี่ยนปืนสิครับ
โอ้จริงด้วยมาเข้ามา
เก่งมากครับ
เล่นผิดคนละไอ้น้อง
อย่าลืมไปเก็บกล่องนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้ไม่ใช่ อ่าจะเอ๋ใครมาใส่เกวียนเนี่ย
โอ้ยรีบเก็บเลยครับ เดี๋ยวมีคนมานะครับ
โอ้โหเกลือเต็มๆเลยต้องเริ่มไปทำบุญแล้วสินะเฮ้ยกริบเอียงห้าพันได้อยู่นะอุยตกใจ โอ้ยอีนางบอด คนกำลังเก็บของ
โอ้โหยิงซะหมดแม็กเลยครับ
ถ้าของไม่ดีฉันยิงซ้ำเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นครับ
ไหนดูสิ แกถือกล้องวงจรปิดมาทำอะไรเนี่ย
ถามแบบนี้จะไม่เก็บสินะครับ
โอ้ยใครได้ต้องสามพันเก็บ
<laughs>
ว่าแต่กล่องที่ผ่านมาทำไมของไม่ค่อยดีเลย
โอ้ อันนี้ผมลืมบอกเลยครับ กล่องอาวุธในเกม Arena Breakout เนี่ยมันมีหลายเกรดมากเลยนะครับ มีทางเริ่มต้นจากกล่องอาวุธปืนพก ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่แถวรอบนอกนี่แหละครับ ระดับดีขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นกล่องอาวุธยาวที่เราเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ครับ
นั่นเรียกว่าดีแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกทีครับ อ๋อ กล่องที่เราจะเก็บตอนนี้ก็เป็นกล่องอาวุธแบบยาวนะครับ และผมขอแนะนำว่าตอนกดเก็บของ กดแล้วให้ไปหาที่กำบังเพื่อหลบกระสุนแบบนี้ด้วยนะครับ
โอ้ยปืนสักกระบอกยังไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรนะครับ ของจริงอยู่ข้างหน้าครับ
จริงจัง
จริงจังไม่จริงโจ้ครับ ต่อไปจะเป็นระดับกล่องอาวุธใหญ่ครับ กล่องพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในพื้นที่ high loot ครับ
ซึ่งฉันกำลังถือปืนพกหนึ่งกระบอกเข้าพื้นที่นั้นเลิศนะ
<laughs> เอานะครับ ถือว่าฝึกฝีมือครับ
โอ้ยโดนยิงหัวทีเดียวก็ตายแล้วไหม ชเวฟฮัลโหลอย่าเพิ่งรีบมากันนะจ๊ะอุ้ยลูกศรชี้ไปทางขวาณจังหวะนี้ฉันเชื่อหมดค่ะรีบเก็บของแล้วรีบไปจ้ะเฮ้ยใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหมปีหนึ่ง
เฮ้ย ใช่ครับ ปีสอง มันคือกล่องอาวุธใหญ่ครับ แถวนี้มีคนนะครับ ระวังด้วย
โอเคโอเคฉันจะรีบเก็บมาพร้อม
อ๋อ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ในระหว่างที่เราดักซุ่มอยู่ แน่นอนครับว่าเราอาจจะมีการเคลื่อนไหวไปมา ผมแนะนำให้กดเท้าแดงตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกดแล้วมันจะทำให้การเดินของเราไม่ส่งเสียงบอกตำแหน่งศัตรูนะครับ
กดแล้วไงต่อดี
ใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ข้างนอกมีประมาณ สองถึงสาม คนเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบมากเลยนะครับ เรานอกจากเราจะอยู่บริเวณพื้นที่ที่เขาจะเข้ามาเก็บกล่องอาวุธด้วยแล้ว เรายังกดเท้าแดงซึ่งทำให้ศัตรูไม่รู้ตำแหน่งเราอีกด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมแนะนำว่าให้ซุ่มรอคนที่จะเข้ามาจะมีโอกาสฆ่าดีที่สุดครับ
เคตายละ
โอเคสวยครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นบอทไม่น่าจะมีของดีอะไรครับ จังหวะนี้ผมแนะนำว่าให้รีบหนีเลยนะครับ เพราะยิงปืนไปไปแก๊สบอกตำแหน่งให้รู้ทั่วเลยครับ
โอเคโอเคหนีแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อ่า นี่เรียกว่าหนีสินะครับ โอ้โห ขึ้นตึกไปกลางดงศัตรูเลยครับ
เลือดมันร้อนไอ้น้องก็ต้องตามหากล่องต่อไปสิ
อ๋อ มีทริคเล็กๆแนะนำนะครับ ตอนเปิดประตูเข้าห้องไปแนะนำให้ปิดด้วยนะครับ เพื่อความเนียน
ได้เลยลูกพี่กล่องที่ห้าขอของดีๆหน่อยนะอ้ายไม่มีอะไรเลยเกินไปเปล่า
<laughs> อันนี้คือใช้ดวงหมดแล้วล่ะครับ
ไม่เป็นอะไรความหวังที่ตู้เซฟขอแพงๆนะจ๊ะโอ้
โอ้ยตายเงิน สองพัน
จบกันแล้วชีวิตฉันเข้าห้องนี้ไม่ได้เหรอ
ห้องนี้ต้องใช้กุญแจครับ แล้วกุญแจห้องเนี้ยโคตรแพงเลยครับ
เท่าไหร่เหรอ
ตอนนี้ประมาณ แปดแสน ครับ ไปไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับ เห
เอ๊ะเอ๊ะอ้ายเดี๋ยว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 โอ้ยใครมาส่งสต็อปให้หยุดแถวนี้
เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ ลองสู้ไหมครับ
โอ้ไอ้บ้าอ้ายกระสุนจะหมดตอนนี้
เฮ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เอาปืนพกไปยิงเลยเหรอครับ
แกช่วยดูด้วยว่าฉันมีกระสุนอะไรเหลือใช้ไหม
โอ้ จริงด้วยครับ <laughs> สู้ๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยิงหมดแม็กก็ไม่ตายเหรอแกจะลองดีกับฉันใช่ไหมได้
เอ๊ะเอ
เอ๊ะเอ๊ะมันเรียกพวกมาเนี่ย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 โอเคตายหนึ่ง
๋ โอเค เก่งมากครับ ไม่ต้องรีบครับ ยังเหลืออีกเพียบครับ
พูดแล้วรู้สึกสบายใจจัง
<laughs>
มาอีกรอบหนึ่ง มันหายไปไหนกันนะ เอ๊ะ ฮัลโหล ไอ้มันมีการหมอบยิงเลยวะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตายยังวะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคเก่งมากครับ
โอ้ยอยากออกแล้วฉันไม่ไหวแล้ว
มีคนกำลังตามมานะครับ
ปิดประตูใส่เลยไม่ให้เข้า
<laughs> อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ดูซิว่าแกจะเปิดประตูมาไหมก็เข้ามาดิครับ พร้อมยิง
โอเคมันน่าจะไปแล้วนะครับ
โอ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ขอเช็คกระสุนแป๊บ
หืม
เสียงเปิดประตูมันเปิดจริงด้วยว่ะใจเย็นนะพี่ใจเย็น บอกให้ใจเย็น
โอ้ยใส่ลมจัดเต็มเลยครับ
ปืนก็ไม่พร้อมกระสุนก็หมด โอ้โหทำไมบอทของดีจังขโมยแป๊บ
ออกก่อนครับออกก่อนครับข้างหลังเพียบเลยครับ
จะตายไม่ได้โอ้ยโอ้โหเสียวหัว เอายังไงดีพ่อจ๋าแม่จ๋า
งั้นหลบเข้าไปข้างในห้องหากระสุนเติมก่อนไหมครับ
โอเคตอนนี้ใครบอกฉันเชื่อฟังหมดอะ โอ้โหเติมทีละนัดแบบนี้เหรอ
นี่แหละครับความสมจริงของเกม Arena Breakout
มาลุย ชวบ เดี๋ยวนะอ้ายยิงหมดแม็กยังไม่ตายเลย
บอทอันนี้ถึกจริงครับน่าจะใส่ชุดครบเซตเลยครับแล้วก็กระสุนที่ใช้อ่ะเป็นกระสุนธรรมดาไม่ได้เจาะเกราะเลยด้วยครับ
อะไรนะปืนไม่ดีกระสุนก็ยังไม่ดีอีก
งั้นลองยิงอีกทีนะครับ
ไหนลองอีกทีสิ
โอ้ไม่รอดอีกแล้วล่ะครับ
โอ้ยทำไมยิงไม่ค่อยโดนเลย
โอ้ผมลืมบอกไปครับว่าเกมนี้ในโหมดยิงปกติเพื่อความสมจริงจะไม่มีเป้าเล็งยิงให้นะครับจึงทำให้ยากต่อการยิงในกรณีที่ไม่ได้กดซูมครับ
แล้วทำไงดี
ผมมีทริคแนะนำคือไปที่ตั้งค่าควบคุมครับแล้วปรับให้สัญลักษณ์ตั้งค่าให้ปรับมาอยู่ตรงจุดยิงแบบนี้เท่านี้ก็สามารถยิงแม่นๆแบบไม่ต้องซูมได้แล้วครับ
สุดยอด
และสำหรับใครที่อยากลองมาเริ่มเล่นเกม Arena Breakout เกมยิงปืนที่มีความสวยและความสมจริงขั้นสูงสุดสามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ